จนถึงเวลานี้นะคะ ดูเหมือนว่าโผคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งค่ะ ยังบอกไม่ได้ว่านิ่งและลงตัวในทุกตำแหน่งนะคะ ชนิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แม้ตั้งแต่เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมานะคะ จนถึงเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะ มีรายงานว่ามีสส ซึ่งได้รับการคาดหมายว่าจะได้เข้าไปเป็นรัฐมนตรีค่ะ ทยอยเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อยื่นเอกสารให้มีการตรวจสอบประวัติแล้วก็ตามค่ะ การจัดสรรเก้าอี้คณะรัฐมนตรีในรัฐบาลใหม่ ซึ่งเป็นรัฐบาลผสม ย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเองค่ะ ไม่สามารถยึดเก้าอี้ในส่วนของกระทรวงเกรด เอ เอาไว้ได้ด้วยกันหลายเก้าอี้ค่ะ จนส่งผลให้สมาชิกในพรรคเพื่อไทยหลายคนนะคะ แสดงความไม่พอใจค่ะ ขณะเดียวกันก็ยังเกิดปัญหานะคะ ว่ามีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีในส่วนของพรรคเพื่อไทย ชนิดที่เรียกว่านาทีสุดท้ายค่ะ เมื่อล่าสุดนะคะ ชื่อของคุณชูศักดิ์สิรินินหลุดโผค่ะ เดิมคุณชูศักดิ์นะคะ มีชื่อว่าจะได้เป็นรองนายกรัฐมนตรี จะเข้ามาดูฝ่ายกฎหมายให้กับรัฐบาลของคุณเศรษฐาค่ะ แต่ปรากฏว่าเมื่อกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ก็ปรากฏชื่อคุณพิชิตชื่นบานค่ะ คนนี้เป็นหัวหน้าทีมทนายความของอดีตนายกทักษิณชินวัตรค่ะ มีชื่อว่าจะเข้ามานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายก เพื่อดูด้านกฎหมายโดยเฉพาะค่ะ ให้กับคุณเศรษฐาทวีสินนอกจากนี้นะคะ ในส่วนของเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หรือที่เรียกว่าสนามชัยหนึ่งค่ะ ก็ยังไม่ได้ข้อยุติชนิดที่เรียกว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะ แม้ว่าล่าสุดนะคะจะมีชื่อของคุณสุทินคลังแสง รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจ่อเข้าวินมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวนะคะว่าจะเป็นชื่อของบิ๊กเล็กค่ะพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ค่ะ ซึ่งเป็นคนสนิทของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแต่ก็มีแรงต่อต้านนะคะ จากสสภายในพรรคเพื่อไทยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากต้องการที่จะล็อกเก้าอี้สนามชัยหนึ่งเอาไว้ให้คนของพรรคเพื่อไทย นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานข่าวที่น่าสนใจนะคะว่านอกจากการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ต้องการให้คนใกล้ชิดของพลเอกประยุทธ์มานั่งในเก้าอี้ตัวนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีเหตุผลสำคัญค่ะ นั่นก็คือเพื่อป้องกันการปฏิวัติรัฐประหารค่ะ ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึงต้องส่งคนของตัวเองมาล็อกเก้าอี้ตัวดังกล่าวเอาไว้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในส่วนของเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ ตำแหน่งเดียวกันค่ะ ก็ยังส่งผลกระทบไปจนถึงพรรคพลังประชารัฐค่ะ จนทำให้บิ๊กน้อยพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา ได้เขียนใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเมื่อกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ โดยบิ๊กน้อยนะคะ ได้ระบุในใบลาออกค่ะ บอกว่าไม่เกี่ยวข้องใดๆกับพรรคพลังประชารัฐอีกต่อไป เพราะไม่ได้มีบทบาทใดในพรรคแล้ว ที่ผ่านมาเป็นเพียงทีมงานส่วนตัวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเท่านั้น การลาออกของพลเอกวิทย์นะคะ ซึ่งมีขึ้นเมื่อค่ำวานนี้ค่ะ ก็คือเป็นการสะท้อนนะคะ เอฟเฟกต์จากปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะค่อนข้างชัดเจนค่ะ ว่าขั้วอำนาจของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคและในฐานะว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้คุมพรรคไปแล้วเบ็ดเสร็จนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ วันนี้เมื่อมีการปรากฏโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งออกมาให้ได้เห็นเขาลากันบ้างแล้วนะคะ แม้จะยังไม่สมบูรณ์ที่เรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามค่ะ แต่สิ่งที่ตามมาค่ะนั่นก็คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ความไม่เหมาะสมของรัฐมนตรีในหลายกระทรวงด้วยกันนะคะ รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ หากพรรคเพื่อไทยค่ะยังยืนยันที่จะเสนอชื่อคุณสุทินคลังแสง ให้เป็นรัฐมนตรีให้เป็นสนามชัยหนึ่งค่ะ น่าสนใจนะคะ ต้องรอดูท่าทีจากผบ.เหล่าทัพค่ะ จะขานรับเรื่องนี้อย่างไร หรือจะเลือกใช้วิธีนิ่งเป็นคำตอบค่ะ